เอาละครับ มีของครับมีของ ของเขาดีจริงๆ วันนี้พาศิษย์มาล้างครูหน่อยครับ
พี่ หนวดเดียวหนวดเดียว
ลากมาครับลากมาครับ
หนวดเดียว
โอ้ไซส์สวยครับไซส์สวยครับโอ้ยยิงยิงอ่ะยกโชว์หน่อย อ่ะยกเลย เอาออกเดี๋ยวเอาออกเอาออกเอาออกอึ๊บอึ๊บเออโชว์หน่อยครับ
จะยิงเปล่า
โอเค เอาละครับมีของครับมีของครับวันนี้ มารอบเย็นครับรอบกลางวันไม่มา รอบกลางวันมัวแต่ไป หาปลาค้ออยู่ นะครับ ยังมีตัวนะครับ
ไป
โอ้ครับโดนครับโดน
นวดคู่
มีครับมีตัวครับพอได้เล่นครับพอได้เล่นครับ ตัวใหญ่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 ไปหมด เอาคันหักกันมีไหมนั่นแน่
อยากเจอแบบคันหักเลย
อืม จัดแล้วครับ โตโต้เล่นแล้ว โอ้เล่นในโฉมช่วยโฉมสวยครับโฉมสวยครับ โฉมงามครับไซส์สวยงามครับ โอ้เฮ้ยค่อยๆค่อยๆติดข้าง อ่ะ เหยื่อยังอยู่เลยคุ้มจริงๆ โชว์โชว์โชว์ สวยงามครับ ทำสำเร็จแล้วครับ เล่นตัวอะไรครับแล้วครับผม ไม่รู้ครับสัตว์ประหลาดใต้น้ำครับ สึก
คันใหญ่มีไม่กินไปกินคันเล็ก
อ่า ชอบของเล็กครับของเล็กของใหญ่ไม่เอานะครับ
มาแล้วมาแล้ว
เอาละครับ ไม่ทราบครับตัวอะไรครับผม ใต๋เบิร์ดพาจัดให้ว่า จะขืนจะขืน สีขนครับสีขนยักษ์ครับ
อืมสวยด้วย
อืม โอเคสวยงามครับ